ไอ้ไอ้โง่เอาไม่ได้โง่ไม่ได้
ไปเดี๋ยวผมมีธุระพี่ผมมีธุระคุยกับพี่
ตั้งเหรอไอสัตว์
ยังไม่ออก
แต่ไงดิเล่าดิ
ติด cooldown ดิที่ยังไม่ออกอ่ะติดปะวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มันไปดูที่นั่นแหละเข้าไม่ได้ก็เล่นเดี๋ยวก็รู้เอง
ตั้งแต่เริ่ม
ก็เหมือนวันนั้นหนูไปเจอพี่กะปิ หนูเป็นน้องพี่กะปิ แล้วแบบว่า หนูไม่รู้ว่า พ่อพี่กะปิเป็นใคร หนูก็เลยเดินไปแบบ แบบว่าติดเล่นนะพี่ก็ติดเล่นนั่นแหละก็แบบว่า พี่เป็นแฟนกันปะ
โหโคตรเสียเลยเนี่ย
ไม่อันนี้พูดเล่นๆไงเพราะเห็นแบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นพ่อของพี่เก็ตปะเอาจริงๆถ้าไม่รู้จักหนูก็ไม่ทำหรอกครับ
ลึกๆเองก็คิด
ไม่ ไม่คิด แล้วทีนี้นั่นแหละตอนนั้นก็เหมือนแบบว่าคุยเล่นกันกันไปใช่ไหมแล้วเขาก็แบบว่าไล่อ่ะ เก็ตไหมพี่เขาก็ไล่ไล่ไล่งูแล้วแบบว่า งูก็บ้าจี้อะพี่ก็แบบว่ากวนตีเขาไปเรื่อยอะ แล้วทีนี้ก็จบจากตรงนั้นแล้วก็มาเจอ เขาอีก ตรงแลนเขียว แล้วทีนี้พี่เขาก็ไล่งูอีกอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยบอกเยโซเฟิร์สดูคนในแก๊งหน่อยเว้ย
ไปไล่มาแล้วพี่เขาก็พลิกหน้ามือไปหลังมือแบบ เรียกเธอครับนู่นนี่นั่น แล้ว
เดินติดเบ็ดเหรอ
ไม่
เหยื่อติดเบ็ด
ไม่ตอนแรกเขาเขาก็นั่นแหละเธอครับนู่นนี่นั่นงกก็รู้แหละว่าเขาแกล้งเล่นงกก็แกล้งเขากลับเหมือนกันน่ะแล้วแบบว่า มันไปอยู่ในจุดที่แบบว่า เขาเหมือนแบบว่า ไม่รู้อะ แปลกๆอะ แล้วมันก็แบบว่ามันก็เขินๆนิดนึงอะ
พ่อ
เขินนี่ใครเขิน
พี่พี่เปติ
เสียอาการดีกว่าเอางี้เสียอาการดีกว่า
น่าจะใช่ปะ
แล้วเหมือนแบบว่า เขาก็คารมดีอะพี่ ไอเรามันก็แพ้คนคารมดีไง
ไปตายน้ำตื้นอีก
พี่แต่งงโคตรปวดหัวเพื่อนพี่เป็นไบโพล่าเนี่ย
ใคร
พี่พี่เปย์อะ เป็นไบโพล่า ไม่รู้กับเพื่อนกับพี่น้องเป็นไหมแต่อยู่กับงงเป็นไบโพล่า
พ่อไอ้กะปิไอ้นี่มันชื่อโง่มึงงงเฮียอะไรเนี่ย
อ๋อนึกว่าเป็น ลูกพี่ เอ๊
คือแบบว่าพอพองูจะไปแล้วเขาก็มาแบบว่ามาง้ออ่ะ นี่ก็พาไปเก็บเห็ดทั้งวันสักพักนึงไล่ง้ออีกแล้ว
ใช่
งงไม่รู้เขาเป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้
แล้วมันให้
คู่รักไบโพล่า
ค่าเห็ดคืออะไรพี่
ชวนไปเก็บเห็ดอะมันขายแล้วมันให้แบ่งเงินให้ไหม
ไม่เขาก็เหมือนแบบว่าต่างคนต่างเก็บเข้าตู้อะพี่เขาก็ออกเข็มขับรถให้
ฟาร์มทั้งคู่
ใช่
ว่าหลอกทำงานไอ้เหี้ยไป
โง่
พี่ก้อยครับ
ได้เห็ดเขาฟรี
โอ้โหสายปีผู้สาว
พี่พี่ไอ้หลุยไอ้หลุยมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะ
พี่ก๊อตครับ
ว่าไง
ผมผมไปคุยกับนายกมา
มันก็มีช็อตแบบว่า
เขาบอก
ไม่เราไปแต่งานดำแล้วกวินเราทำแต่งานดำแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
เออ
ก็คือก็คือไม่ไม่ผมไปผมไปถามมาเขาบอกว่า
อืม
ถ้าไม่ชัวร์ถ้าสมมติว่ามันเป็นเหมือน story ต่อเนื่อง ถ้าไม่ชัวร์ก็อย่าเรื่องเรื่องของ safe zone เนี่ยก็อย่าไปแม้แต่ทั้งแบบเกาะพ่อค้าตรงนั้นตรงนี้เพราะว่าห้าสิบห้าสิบครับพี่ ถ้าสมมติว่าเราเปิดแทงเขาแล้วเขารับรู้กันหมด แล้วเราไปแบบพื้นที่ safe zone แล้วเขารับรู้ว่าเราไปอย่างเงี้ยเขาแจ้งเราโดนเลยพี่ ประมาณนี้
ก็บอกเพื่อนเราเราทำแค่งานดำไม่เป็นไรเพื่อนงานดำมัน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 ปล้นได้ปกติอยู่แล้ว
ใช่
มันไม่ได้เป็น
ได้ครับ
เกี่ยวกับ story เออ
ถ้าถ้าถ้ามันต่อเนื่องก็ได้ข้างนอกได้หมดเลยครับพี่ผมไปถามนายกมาถ้าสมมติว่าไอ้นี่มันข้างนอกได้หมดเลยยกเว้นพื้นที่ safe zone ครับ
อืม
ใน land ในอะไรต่างๆ
โอเค
ได้หมดเลย
โอเคโอเคไอหลุยไหน
ไอ้หลุยจะคุยด้วย
ผมจะมาขอแบบจ่ายเงินแก๊งช้าใส่กับพี่ที่วันที่ยี่สิบ
ทำไมทำไมทำไม
ผม
เหตุผล
อยู่ๆมันก็ได้ย้ายที่อยู่ครับพี่
ย้ายที่อยู่อ่ะฮะแล้ว
ใช่ครับ ใช่แบบมันไวแล้วแบบผมไม่ทันนะผม แล้วก็พอไปอยู่นู่นก็จะต้องขนของแล้วก็ประกอบคอมนั่นนี่ติดเน็ตนะครับผมแต่น่าจะไม่นานครับ ผมพยายามไม่ให้เกินวันที่ยี่สิบห้าครับ
ไม่ก็พูดเลยก็พูดเลย
ใช่ กลับมาก็อยากจะขอทบไปอาทิตย์ในอะครับ
อาทิตย์ในเฮียอะไรอาทิตย์ใน
อาทิตย์ในคืออาทิตย์มะรืนนะครับ
อาทิตย์ในแบบไหน
อาทิตย์หน้าหรือเปล่าอาทิตย์ในเฮียอะไรของมึงวะ
หน้าอย่างงี้ปะ
ไอ้ลูก
เออนั่นแหละครับ
ทิศไหน
ก็สอง
ไม่ใช่
เฮ้ยพี่อย่าครับสองล้านกับกับกับเงินแก๊งก็จะเป็นสามล้านห้าครับ เดี๋ยวผมกลับมาฟาร์มใช่มันมันย้ายแบบไม่ทันตั้งตัวครับ
ถ้าแค่เองไม่รู้ละ
เอ่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมึงส่งสามล้านห้าถูกไหมที่มึงจะพูด
ใช่ครับ แต่แบบอาจจะหาไม่ถ้าหาไม่ทันก็จะแบบจะรีบหามาครับ
เพื่อนก็งงเพิ่ม
ผมกลัวมันแบบเลยยี่สิบเจ็ดไงครับ แต่ผมจะพยายามไม่ให้เกินยี่สิบห้าครับ มันย้ายจากย้ายที่อยู่อะครับย้ายย้ายไปเลย
อืมอืมอืมโอเคตามนั้นไปบอกพี่
ใช่ พร้อมครับ
บอกพี่บังด้วยนะนะพี่บังพี่ดำอ่ะมึงบอกเขาก็ได้
บอกใคร อ๋อ
แต่พี่ไม่มีปัญหาอะไรได้ตามนั้นแหละ ก็
ขอบคุณมากครับ
บอกเดอร์แล้วกัน แจ้งไอ้นี่ด้วย
ได้ครับ
พี่ก๊อตพี่ก๊อตหนู
เหตุผลด้วย
จะส่งแคปของสัปดาห์ที่แล้วด้วยค่ะ หนูส่งไม่ทัน
อ่าได้ได้มามามา
ได้ส่งแคปด้วย
ส่งด้วย
ผมบอกพี่ดำไม่ใช่ อันนี้พี่บัง หนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลพี่ดำ
เออ
เดี๋ยวจะมีไอ้หลุยส่งเงินช้าอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องมันย้ายที่อยู่ ย้ายย้ายย้ายบ้านอะยกคงยกของอะไรมันไม่มีเวลาฟาร์มน้องมันบอกแล้วโอเค
ขอบคุณครับ
แม่แบบสุ่มๆมาขอแบบดีๆนะ
ไม่เป็นไรครับของประเคียน
เดี๋ยวเดี๋ยวของผมอีกครับพี่
อืม
เรียบร้อยครับพี่
โอเค
ไม่ครับผมกระเป๋าหกแปดศูนย์ครับผมให้แล้วผมไม่ได้เก็บภาพครับ แคป A ยี่สิบครับ
อ๋อเขาเป็นหลานนี่หลานพี่จิ๋วอ่ะใช่ไหมซิมดี้อ่ะแต่เสียงเขาน่ารักนะคือนี่
หนึ่งสองสามสี่
ขอบคุณครับ
น่ารักดีนะ
ขอบคุณครับเฮียอะไรคืนมาด้วยสัตว์ไม่ใช่สีกูให้สีเขียวไป
ผมให้ไม่ครบครับพี่แป๊บนึงครับ
อืมเหลี่ยมไอ้สัตว์
อมชัวร์อมชัวร์
เหลี่ยมเหรอ
ไปสิ
ระดับนี้กลืนครับขอบคุณครับ thank you โปยที่บอกก็ที่บอกพี่กรณ์ไง thank you thank you
เราจะได้คุยไงเพื่อนจะได้
บายบายเจอกัน
ชิน
ถ้ามาก็ทัก
ตา
ไม่มีวาวุ่นครับ
ถ้าส่งช้ากว่าที่กำหนดที่ที่มึงพูดมีดอกนะไอ้หลุยฮะ
ไอ้วันที่ยี่สิบก็คือส่งแคปยี่สิบเมตรเหมือนเดิมใช่ไหม
ได้ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอเคพี่ก๊อฟผมขอโทษด้วยนะครับ
พี่ก็สนใจว่าใคร
ไปนะผมไม่รู้
ไม่เป็นไรมึงไม่ต้องขอโทษหรอกได้มึงมีบทลงโทษแล้วมึงก็ไปทำตรงนั้นซะพี่เขาให้โอกาสแล้วเออ
ขอโทษเพื่อนๆไปแล้วด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล็กน้อยเล็กน้อยของมึงมันเล็กน้อยเว้ย
พี่ก๊อตเพื่อนมันกำลังล่ำๆกันอยู่ใน dark chat พี่
ล่ำอะไรอ่ะ
อยู่ครับล่ำเลย
มันจะไปแทงเขาแล้วอ่ะ
ไม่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 เขา
ไม่มันมันคุยกันมันสับสนแล้วมันมี
เออพูดให้ฟังไงพี่กินข้าวอยู่
กวินเนี่ยมันทำให้สับสนไอ้กวินน่ะพิมพ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ในกุ้ยมันไปถามนายกมาหรือเปล่า
ไม่คือเพื่อนผู้อื่นอ่ะเขาเข้าใจหมดแล้วแต่มันไม่เข้าใจคนเดียวเข้าใจไหมตอนเนี้ย
อ๋อเราต้องการคนแปลที่ควินจะสื่อใช่ไหมครับ
ทำไมไอ้กวินมันย้ำคิดย้ำทำเหรอ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ก๊อตเดี๋ยวพี่ก๊อตจะบอกเราเองผู้คนรอฟัง
คือมันมันมันแยกคำว่า story กับขัดผลประโยชน์ไม่ออกแบบกึ่งกึ่ง story โจรไม่ออกแทงงานดำอ่ะมันไม่นับเป็น story นะหมายถึงว่าแบบ
มันเป็นขัดผลประโยชน์
มันแค่ขัดผลประโยชน์มันไม่นับเป็น story มันไปงาน
เลมอนจบเลยอันนี้จบ
มึงเข้าใจอะไรกันยากจังวะแค่มึงแทงมันงานดำและปล้นน่ะแค่นั้นมึงจะไปเกาะก็ไป
แต่แต่ถ้ามันเริ่มแทงกันงานขาวแล้ว อันนั้นอ่ะมึงก็แค่บอกเพื่อนว่าง
านข่าวเราไม่แทง
เออ
งานข่าวไม่แทงอยู่แล้ว
ยืมรถหน่อยพี่ยืมรถได้เปล่า
แต่
เติร์กอะไรวะ
พี่วาย
มันคิดมากไอ้พี่น่ะมัน
ยืมรถได้ไหมน่ะ
แล้วพี่กอครับถ้าเขารู้ว่าเราแทงงานดำแล้วเขาย้ายไปทำงานขาวเงี้ยล่ะ
ก็เรื่องของเขา
ก็ปล่อยเขาไง
ก็ปล่อยเขา
ก็ปล่อยเขาไป
ใช่ปล่อยเขา
แค่ไม่ให้เขาทำงานดำอย่างเดียว
มีแต่ปี
เราให้เขาทำแต่ถ้าเราเจอเราแทง ถูกปะหลุย
ผมไม่ยุ่งครับเรื่องแบบนี้
ไม่ที่มึงเทรนกูมาไงจำได้ปะ
สู้ๆครับ อ๋อ
จากใจคน
แต่เรื่องแต่เรื่องสล็อตอันนี้คุยคุยกับพี่ก๊อตหรือยังนะ
เดือนหนึงหรอมั้ง
ใจเย็นครับใจเย็นครับเย็นไว้
มิว
โอเคเพื่อน
พี่มิกว่าไม่ถึงหรอกคนเขาน้อยด้วยอ่ะ
ปวดหัวว่ะเฮีย
เราจะถ้าเขาโดนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเขาต้องนี่แหละ
รักกันไว้ครับทุกคนสู้ๆครับ
จริงเหมือนที่มึงรักสล็อตเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวใจเย็น
โอเคเพื่อน
เฮ้ยพี่ก๊อตครับ ที่ที่ผม
มึงอ่านกันที่เข้าใจไหมอะไรนะ
เข้าใจ
เข้าใจครับพี่
เข้าใจพี่เข้าใจ
ที่ที่ผมพูดวันนี้เรื่องเรื่องที่ที่ผมบอกว่าที่เงินเหลือแปดแสนอะ
ละเอียดกว่านี้ก็หมูสับแล้วครับ
ล้านห้านั่นคือ คือมันดีและกำลังดีครับ ไม่ใช่แบบว่า ความไม่ไหว
นี่พี่จะบอกภาพมึงเห็นภาพนะเว้ย มึงเชื่อป้าเห็นพี่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเดินเดินแกว่งกระเจียวอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมแต่กูไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินหมายถึงว่า
ไม่เคยเห็น
ถึงเวลาขายยาถึงอะไรพี่ก็ขายถึงเวลาฟาร์มพี่ก็ฟาร์มจริงจังเพราะว่าฉะนั้นแล้วเนี่ยเงินเนี่ยในอนาคตมึงก็ต้องมีเว้ยการฟาร์มเนี่ยมันต้องฟาร์มเผื่อไว้ เรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมึงจะรับของมาปล่อยให้รับของถูกมาปล่อยอาของแพงหรือมึงจะเล่นราคาตลาดอะไรเงี้ยมันก็เป็น trick ของมึงที่จะหากำไรเพิ่มอย่าหาเงินทางเดียวเชื่อพี่มึงหาอย่างอื่นด้วยทำหลายๆทาง
เพราะว่า
อืม
ผมกลัวว่าวันหนึ่งแบบคือมันมีทุนนะครับแบบทุนมันไม่ได้เยอะ
ที่ผมไปแทง
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ก็ค่อยๆทำค่อยๆอะไร
พี่พี่ฟังผมนะ
ยามาสี่ขวด
Event Point ผมซื้อมาหกร้อยอัน ราคาห้าพันห้าตอนนี้เหลือสามพัน
อืมเนี่ย
เพราะเพื่อน
ใช่ใช่
ขายยาอยู่เผื่อเพื่อนจะได้รู้
มิกเลยแบบว่า
นายกแจกแล้วแจกอีก Event Point
พอวันที่ที่จะตรวจตรวจเงิน
มึงรับไหมล่ะห้าพันห้ามากูขายให้สองร้อย
แบบว่ามีที่พี่ตรวจได้ประมาณแปดเก้า
เอาเลยเหรอ
ล้าน
เออพี่เป็นเคส by เคสอยู่แล้วมึงไม่ห่วงหรอกคนไหน active คนไหนขยันก็คือจบแค่นั้นเอง
ขายเรือ ไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ต้องห่วง
นี่ครับ ผมมีเรือกับ
ได้ยามา
ห้าร้อยโล
สี่เมื่อกี้
ห้าร้อยขายครับ
ที่เข้ามา
สนใจไหม
ชอบแค่ชอบมาลำเนี่ยเขาตัวล้านห้ามีตังค์พอเลยผมพยายามแบบบอกว่าเออผมก็ทำให้ทุกคนดูเลย
ไอ้โถ
มึงรู้ได้ไงว่ากูจะตรวจตอนไหน
แคปแคปบ้าง
ไม่รู้เขาเขาแบบ
เพิ่งจบมา
โอ้พี่วันนี้ไอ้ปิ้ง
นกพิราบอะมาลำ
วันนี้
ไปก่อนเลย
ปิ้งกระตุ้นจัดเลยมึงต้องมีสามล้านห้านะไม่งั้นมึงโดนแน่วันนี้ไอ้ปิ้งบอก
ใช่ใช่ มิกโดนทุกวัน
ไอ้ปิ้งทักไปบอกหมดเลยอ่ะ
แบบ มิกโดนทุกวัน
มึงต้องมีสามล้านห้านะไม่งั้นมึงโดนแน่
มิกก็พยายามตอบ
ไปทำอะไรอะ
ไม่เอานอนไม่ได้ ตอนประชุมก็อาจจะเอาเลยก็ได้บอกมาอย่างนี้
กลัวโดน
เราแวงกันหมดเลยไอ้โง่มีอยู่เจ็ดแสนนะ
แคปพี่พี่
กูผมอยากตีมาเชแดงไงไม่ใช่อะไร
ไม่มันมันมึงใช้ชีวิตกันให้วางแผนวางแผนชีวิตกันอะแค่นั้นจบวันนี้เวลานี้มึงจะทำอะไรมึงก็มันก็ไม่มีปัญหาแล้วทำอะไรวางแผนชีวิตไว้
คนรวยเขาสะพายกันเป็นไงพี่จาวิท
คือคือถ้าฆ่าเขาเสร็จแล้วผมทำอย่างนี้ได้ไหมพี่
มึงไม่ต้องทำอะไรอะทำที่อย่างที่กูบอกมาประชุมมาจบ
แบบไอ้เหนือไอ้เหนือมันขายยาอยู่ใช่ป่ะมึงระวังด้วย
จอเจ๊กหมัดสายฟ้า
เออเออ
เออแต่ต้องระวังนะเขามีเขามีจีด้วยนะเขากดจีเขา
เออมันมีบ้านนะเว้ยระวังด้วย
ใช่เขาเขามีจีนะ
มามามากดจีได้เอ้ยเอ้ยกดเอ้ยกดจบแคปได้
ไปด้วยกันนะเว้ย
สุดท้ายที่ได้เข้าอ่ะโคตรเท่อ่ะแล้วมึงยังไม่โดนเอาออกด้วย
เออ
ก็
ก็ไอ้โง่มันโอเคไหมเนี่ยพี่
อะไรเหรอ
เพราะผมเป็นคนฝากไอ้โง่เข้าไงผมก็แบบมาตามดูว่ามันน้องมันโอเคหรือเปล่า
ไม่เริ่มไม่โอเคแล้วตอนนี้เริ่มไม่โอเคแล้ว
งั้นเดี๋ยวต้องเรียกงั้นเดี๋ยวก็
ตายน้ำตื้นตลอดกูเซ็งมากเลยเนี่ย
อุ้ยโง่อันนี้เป็นโง่จริงนะเนี่ยอันนี้เป็นโง่จริง
โง่
เลย
โอเค ได้ก็แต่กับทุกคนงดนิ่งหมดเลยนะ
ก๊อต
ครับพี่
คุยสองวันเองอะ
ไม่พี่แต่
ไม่ได้เรื่อง
เอ้า
โงะ
แล้วกับพี่พี่ลาลาชูอะกี่วัน
เอ้ายอกย้อนดูดิ
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยยอกย้อน
เฮ้ยพูดกับพี่พี่อย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย
พอมีไอ้เป
เกินไปเปล่า
มีผู้ชายที่เปลี่ยนไปเลยนะเนี่ยโง่
ซ่อมรถ
ไม่ใช่
ปกติไม่เคยพูดนะ
โงแค่แซวเล่น
อวยตลอด
เฉย
นี่นี่คือสวนมาแบบ
อะไรนี่
แหวกเลยนะ
ทันควันเลยอ่ะแย็บอ่ะแย็บแล้วหยบหลบแล้วแย็บคืนอ่ะ
ๆโงแค่แซวเล่นล้อเล่นเฉย
พี่ผมคุยแล้วชูแล้วไงครับพี่ผมติดหญิงแล้วไงทำไม
ไม่ไม่ใช่น้องตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ไม่ใช่กันไม่ใช่
เอาไป
ไม่ใช่เออ
อย่าไปตีความหมายอย่างนั้นน้องไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปพี่สวัสดีพี่
ใครจะคุยอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขาเว้ยโง่แต่เขาบอกไงแต่เองอ่ะให้มันรู้เองอย่างเงี้ยแล้วพี่เปย์คนในแก๊งพี่นะคืออะไรทำไมพี่รู้คนสุดท้าย
พี่บัง
ๆแล้วทำไมพี่ไม่ไปถามพี่เปงอะ
เอาไอ้เหี้ยมึงเป็นน้องกู
เอาหน่อย
เอามัน
เออโจเอาหน่อยดิโจน้องเอาดินี่ไอโจไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไม่ คือน้องอ่ะเป็นน้องพี่ก็
แม่งต้องมาเห็นเองเลยตลอดเลย
คือมึงคือมึงเลิกด่ากูดิ
มึงมึงมึง
คือพี่เลิกด่าโง่สิ
พี่เคลียร์
โอเคโอเค
คือพี่ด่าโง่แล้วใครจะคุยใครจะอยากคุยกับพี่อ่ะ
เอาครับครับครับขอโทษครับกูผิดอีกทีนี้เออ
เอาความจริงไหมล่ะ
มันผิดอยู่แล้วมันผิดเลยแหละมึง
เอ้า
ผิดเลยผิดหนักเลย
พี่บังพี่พี่บังพี่บังมีตังค์เท่าไหร่อ่ะพี่
พี่มีอยู่ว่าไงน้อง
อ้าวพี่มีเท่าไหร่พี่มีเท่าไหร่
มีอยู่ไอ้ให้กันแจกกันแก๊งเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าผมมีหกนะเผื่อเผื่อเงินหมด
อ๋อมีมีแล้วจ่ายนี่นี่หัวไฟเนี่ยข้างหลังห้าล้าน ห้าบอลโลมาสัตว์
พี่พี่โทรพี่โทรตรงนี้หน่อยพี่โทร
พี่ก๊อตเด็ก
พี่ก๊อตน้องพี่โดนโดนแล้วไอ้พี่เป้ไปเก็บเห็ดอยู่กับหญิงอื่นเนี่ย
เก็บเห็ดอยู่หญิงอื่น
เอาใช่หรอ
เออมันชื่อลิกาคนคุยมันไม่แต่พี่เปรมบอกผมว่าจริงๆแล้วมันบอกโง่ไปแล้วนะว่ามีคนคุยแล้ว
อ๋อ
เขาก็รู้อะไรเงี้ยเขาบอกเงี้ย
โอ้
แต่โง่หลงรักนะ
ชูที่รู้งานเนี่ย
แบ๊ดเตะขึ้นหล่อ
พี่พี่เป้มันหล่อจังวะ
ขึ้นหล่อ
เยี่ยงว่าสวยจัดกูบอกให้
เคยเห็นพวกแบบ
เปตีเปตีในร่างปีศาจ
แล้วบอกรักเขาอ่ะเนี่ยไอ้งูโดนใส่งูชอบเฉยเลย
พวกแต่งตัวในเครื่องแบบอย่างเงี้ยเขาแบบเนี้ย
ไอ้งูแล้วยังไงเนี่ยคือยังไงนี่
จะเดินหน้าต่อปะเนี่ยพี่อยากอยากรู้ความเคลื่อนไหว
เองโดนบอกรักแต่เองก็โดนไล่เองมีชอบเหรออย่างเงี้ย
ยังไงเนี่ยชอบดิแบท
โง่โง่ชอบที่แบบว่าไม่ได้ชอบ
แบท
โง่รู้สึกว่าเขาตลกอ่ะต่อให้เขาไม่ตลกแต่เขาก็ตลกอ่ะ
อยู่กับเขายังไงก็มีความสุขเหรอ
คือตอนนี้เองกำลังชอบเขานะ
แต่ล่า
ความรู้สึกเองกำลังชอบเขานะ
สุดอะ ไม่ไม่แต่ล่าสุดอะเขาเหมือนแบบว่าก็นั่นแหละก็ก็ไล่อีกอะ ก็คงไม่ไม่น่าจะได้ไปต่อ
แต่เองคือเองกำลังชอบเขาพี่จะบอกให้เพราะเองบอกว่าต่อให้เขาไม่ตลกก็ตลกแปลว่า เองอยู่กับคนที่ใช่ไงมันก็จะมีความสุข
เขาทำอะไรก็มีความสุข เออใช่คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามอ่ะเขาจะไล่เองเองก็ยังบอกว่าเฮ้ยถูกว่ะ
แต่งงไม่ได้คนที่ใช่สำหรับเขาอะดิพี่
ฮัลโหลไอ้
งงยังจำได้เลยว่า
เปิดที่จกแคปเขามาเป็นสิบเป็นยี่พี่เขาเปิดเขาด่าด้วยพี่มันมาแจกแล้วมันแจก
เขาคุยเขาพูดถึงว่าอย่าง
เละเลยตอน
ไอ้นี่ดูหนังมากไปแล้วเนี่ยกูว่า
ตามนั้น
พี่บังน้องเราโดนแล้ว
มาพี่ทำอะไร
พี่บังน้องโดนพี่บัง